นี่คือสภาพสถานีควบคุมความดันของโครงการก่อสร้างท่อส่งก๊าซธรรมชาติเส้นที่ 4 ระยองแก่งคอย ซึ่งเป็นหนึ่งใน 18 สถานี ช่วงที่ต้องหยุดชะงักการก่อสร้าง และถูกปล่อยทิ้งร้าง เนื่องจากบริษัทปุนลอยลิมิเต็ดที่ขาดสภาพคล่องทางการเงิน และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการได้ยกเลิกสัญญาจ้าง ผู้เสียหายกลุ่มนี้บอกว่าเป็นผู้รับเหมาช่วงที่มีการก่อสร้างได้ขายเครื่องมือและเครื่องจักรให้กับบริษัทปุนลอย ซึ่งเป็นผู้รับเหมารายใหญ่กับปตท.ในการก่อสร้างโครงการท่อส่งก๊าซเส้นที่ 4 ระยองแก่งคอย ระยะทาง 300 กิโลเมตร วงเงินลงทุนประมาณ 39,000 ล้านบาท ครอบคลุมพื้นที่ 6 จังหวัด คือจังหวัดระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก และจังหวัดสระบุรี มีกำหนดแล้วเสร็จภายในปลายปี 2557 แต่ตอนนี้ต่างเดือดร้อนหลังจากมีการส่งสินค้าให้กับบริษัทดังกล่าว แต่ได้รับเงินไม่ครบอีกประมาณกว่า 10 ล้านบาท
ทางบริษัทเรารับงานโดยตรงต่อจากบริษัทปุนลอย ซึ่งเป็น main contractor ของบริษัทปตทนะฮะ งานวางท่อก๊าซปตทเส้นที่4จากระยองไปแก่งคอย ส่วนบริษัทของผมนี่จะรับงาน สถานีควบคุมแรงดันก๊าซ ซึ่งได้ก่อสร้างไปบางส่วนแล้ว แต่ทีนี้เรื่องการเก็บเงินเก็บทองนี่คือทางปุนลอยเขายังไม่ได้จ่าย
คทาวุฒิพลดาหารผู้รับเหมาอีกรายได้ส่งไม้หมอนรองท่อและไม้ยูคาลิปตัสให้กับบริษัทปุนลอยรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท เพราะมั่นใจว่าปตท.จะเลือกบริษัทประมูลงานที่มีศักยภาพ แต่สุดท้ายต้องผิดหวังเพราะยังไม่ได้รับเงินเช่นกัน
ก็เราส่งของแล้วไม่ได้รับเงินมันก็มีผลนะทั้งด้านภาษีมูลค่าเพิ่มนะด้านค่าจ้างแรงงานมันก็ธรรมดามันก็หลายอย่างละคือจริงๆเราจะมองเนาะอย่างในรูปแบบว่า บริษัทเนี่ยถ้ารับงานจากปตท.หรือว่าวงเงินสูงๆหรือว่า อย่างกรณีว่าอย่างบริษัทที่รับงานจากหน่วยราชการใช่ไหมแล้วรัฐวิสาหกิจแล้วคิดว่าความมั่นคงก็ต้องสูงเพราะมันต้องมีทั้งหลักประกันมีทั้งการเขาเรียกว่า ข้อมูลอ่ะก่อนที่เขาจะได้รับเนี่ยไอ้ก่อนที่เขาจะได้รับการคัดเลือกใช่ไหมเป็นบริษัทที่รับจาก หน่วยงานราชการอ่ะหรือว่ารัฐวิสาหกิจมันต้อง ถือว่าต้องผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีใช่ไหม
แล้วคือมีคนมาทวงถามเงินไหม มีเยอะเหมือนกัน แล้วอุปกรณ์นี้ก็คือมีการขาย
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังไซต์งานการก่อสร้างของบริษัทปุนลอยที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรี พบว่าในไซต์งานมีเครื่องจักรรถแบ็คโฮจอดไว้จำนวนมาก แต่ไม่พบผู้รับเหมามีเพียงเจ้าหน้าที่รปภ.ดูแล เมื่อสอบถามก็พบว่าไซต์งานนี้ได้หยุดดำเนินการแล้ว ทีมข่าวได้ประสานไปยังผู้บริหารบริษัทปุนลอยเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่ปฏิเสธที่จะชี้แจงมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเป็นทีมทนายของบริษัทได้แจ้งว่าตอนนี้ได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นและตอนนี้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่งแล้ว ในขณะที่นายประเสริฐสลินอำไพผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ชี้แจงว่าได้มีการตรวจสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทปุนลอยและพบว่ามีการร้องเรียนจากผู้รับเหมาอย่างต่อเนื่องและที่ผ่านมาปตท.ได้มีการติดต่อบริษัทต้นสังกัดที่ประเทศอินเดียของบริษัทปุนลอยแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าและล่าสุดปตท.จึงยกเลิกสัญญาจ้างไปแล้วในส่วนกรณีดังกล่าวปตท.ไม่ได้ทำสัญญากับผู้รับเหมาช่วงจึงไม่สามารถชำระหนี้แทนบริษัทปุนลอยซึ่งเป็นคู่สัญญาจริงได้และขณะนี้ปตท.ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่เหลือต่อเนื่องแล้วคาดว่าผู้รับเหมารายใหม่จะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2558
ท่านผู้ชมครับปัญหาที่มีผู้มาร้องเรียนบริษัทรับเหมาโครงการวางท่อก๊าซให้บริษัทปตท.ที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้นะคะร่วมพูดคุยกันอยู่บนเวที3ท่านด้วยกันค่ะ2ท่านแรกนะคะเป็นตัวแทนผู้เสียหายค่ะคุณณทีจันทเสวีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะท่านที่2คุณคทาวุฒิพลดาหารนะคะสวัสดีค่ะ ท่านที่3นะคะก็คืออาจารย์เจษฎาอนุจารีผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องเรียนท่านผู้ชมนะในส่วนผู้เสียหายนอกจาก2ท่านที่ร่วมพูดคุยบนเวทีแล้วก็ยังมีอีก3ท่านด้านล่างนะคะที่จะร่วมให้ข้อมูลกันแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องถามทางคุณณทีก่อนเลยนะคะเป็นผู้จัดการบริษัทวีเอี่ยมแสงจำกัด
ครับผม
เราทำธุรกิจเกี่ยวกับ
รับเหมาสร้างสถานีควบคุมแรงดันก๊าซ
อ๋อก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเลย
ครับผม ครับผม
วงเงินที่ตกลงกับบริษัทปุนลอยเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ไม่ได้กำหนดวงเงินครับเราจะคิดเงินตามความคืบหน้าเนื้องานครับ
เนื้องาน ตอนนี้เขาค้างเราเท่าไหร่คะ
2 ล้านครับ
2 ล้านบาท2 ล้านบาทนี่พอเราติดตามทวงถามได้รับคำตอบว่า
เขาจะบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินคำเดียว
ตอบชัดเจนขนาดนั้นเลย
ง่ายๆเลยครับ ไม่
ไม่มีบอกว่าเดี๋ยวจะผ่อนให้เงินกำลังจะมาอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีเลยครับ ครับผม
บอกไม่มีเงิน
ครับ
โอ้นี่ถ้าดิฉันเป็นเจ้าหนี้แล้วเจอลูกหนี้ตอบไม่มีเงินนี่หมดแรงเลยนะมันน่าจะมีการให้กำลังใจกันบ้างนะ
เขาไม่มีแผนการชำระเงินอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีแผนการชำระเงินด้วยนะคะของเรานี่ยอดอยู่2 ล้านบาทนะคะคราวนี้คุณคทาวุฒินี่เป็นผู้จัดการบริษัทพันเลิศแอลวินกรุ๊ปจำกัด
ครับผม
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
ก็จริงรับเหมาก่อสร้างด้วยแต่ว่าเราทำไอ้นี่ครับส่งไม้หมอนเขาครับไม้หมอนแล้วก็ไม้ หลายชนิดครับเป็นไม้แปรรูปที่
อ๋อ โดยไม้นี้ก็จะเอาไว้ไปรองท่อก๊าซ
ใช่ครับจากคือเราแปรรูปจากไม้ยูคาลิปและไม้สนไม้ครับ
ค่ะแล้วยอดส่งของที่เราส่งให้เขาเป็นเงินมูลค่า
ประมาณ3 ล้านกว่าบาทครับ
3 ล้านกว่าบาท
ครับแต่ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ประมาณ500,000
แสดงว่าเขาจ่ายมาแล้ว2.5 ล้าน
ครับ
โชคดีนะคะเนี่ย
ทยอยจ่ายครับ <laughs> ก็ผิดมาตลอดแล้ว
ค่ะแล้วห้า เหรอคะ
ครับ
ก็ทวงมาตลอดใช่ไหมคะถึงได้
ใช่ครับ
แล้ว500,000นี้เขาบอกไหมคะว่าจะชำระให้เราเมื่อไหร่
ก็ยังไม่มีกำหนดครับเหมือนกันครับ
เขาบอกว่าไม่มีเงินหรือเขาบอกว่ารอหน่อย
ก็ลักษณะ
ค่ะ
เหมือนกัน <laughs> ว่ารอหน่อยหรือว่าไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเงินรอหน่อยรวมทั้งสองคำตอบอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ครับ
อ๋อแต่ว่าเราก็ยังตามตัวเขาเจอโทรศัพท์ติดต่อเขาได้ใช่ไหมคะ
ก็ไปที่บริษัทมาก็ต้องไปครับก็รวมตัวกันไปแล้วก็ไป
แต่บริษัทยังไม่ปิดใช่ไหมคะ
ยังครับยังอยู่
อ๋อแล้วเท่าที่เราเห็นนี่ในบริษัทเขามีเจ้าหน้าที่ทำงานปกติไหมหรือว่าเริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วคะ
ก็มีน้อยครับไม่เหมือนสมัยก่อน มีน้อยครับ
มีน้อยนะคะ
ครับ
คราวนี้ในส่วนผู้เสียหายนะคะอาจารย์เจษฎายังมีอีก3ท่านด้วยกันที่ร่วมในรายการขอท่านแรกเลยนะคะก็คือคุณวุฒิใช่ไหมคะ คุณวุฒินี่พูดกับไมโครโฟนได้เลยคุณวุฒินี่ทำ ธุรกิจอะไรกับทางปุนลอยคะ
ก็เอารถเครื่องมือหนักเข้าไปแมคโครครับเข้าไปให้เขาเช่าครับ
อ๋อให้เช่าแมคโคร
เป็นรายเดือนครับ
เป็นรายเดือนแล้วก็ค้างค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่คะ
อีก2 เดือนก็240,000ครับ
240,000
ครับ
นะคะนี่คือคุณวุฒิท่านที่สองคุณวราพรใช่ไหม
ค่ะ
คุณวราพรค่ะรับจ้าง
สวัสดีค่ะฉันวราพรค่ะ
เขาทำอะไรคะ
ขาของตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานนะคะ
เอาขายอุปกรณ์เลย
ค่ะจะเป็นพวก safety เป็นพวกconsumable หมายถึงว่า พวกถุงไม้ถุงมือหรืออะไรต่างๆอะค่ะจะเป็นพวก
แล้วก็ ค้างเป็นยอดเงินเท่าไหร่คะที่เขาค้างเรา
เป็นยอดเงิน7 ล้านกว่าค่ะ
7 ล้านเลยเหรอคะเอ๊ะปกติ
ค่ะเพราะว่า ของตัวดิฉันเองเนี่ยบริษัทเนี่ยก็คือติดต่อซื้อขายมาตั้งแต่ ต้นงานของแมคโคเนลเลยนะคะก็คือปุนลอยเนี่ยจะมาทำต่อจากแมคโคเนลอีกทีหนึ่งก็คือจะขายกันคือสืบเนื่องต่อมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วคือการชำระเงินเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วซื้อคือวงเงินแต่ละเดือนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้จำกัดนะคะบางทีซื้อยอดหนึ่งก็จะเยอะมากเพราะว่าเนื้องานเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะจะเป็นจำนวนเยอะมากก็คือว่าตัวเลขมันก็คือจะเยอะมาเรื่อยๆแล้วคือจ่ายนะบางเดือนก็คือว่าวางบิล เป็นยอดเท่านี้แต่ชำระไม่หมดนะคะแล้วมันก็จะทบๆไปต่อเนื่องกันไปแต่ถามว่าจ่ายไหมก็มีจ่ายมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยอดรวม
ค่ะ
หนี้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะ
7 ล้านกว่าค่ะ
7 ล้านกว่าโดยปกติเขาจ่ายทุกเดือนไหมที่ผ่านมาจ่ายเป็น
เออ
ทุกเดือนหรือว่าทุก45วันคะดีลกันนะคะกำหนด
คือ แรกๆก็คือก็จะชำระมาค่ะชำระมา บางครั้งก็ชำระเงินเยอะบางครั้งเดือนหนึ่งชำระถึง3 ล้านก็เคยมีเป็นล้านก็เคยมีแต่หลังๆเนี่ยก็คือว่าเหมือนอย่างที่ทุกคนที่ทุกท่าน
อ๋อ
ทุกท่านบอกอะค่ะก็คือชำระบ้างไม่ชำระบ้าง
แล้วคำตอบเหมือนกันไหมบอกว่าไม่มีเงิน
ก็จะบอก เหมือนกันค่ะเหมือนกันใช่ค่ะใช่
เหมือนกันเลย อ๋อค่ะเอาละนี่7
ค่ะ
ล้านรู้สึกจะเยอะเยอะที่สุดเลยนะฮะตอนนี้ในกลุ่มพวกเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้ของคุณภูมิใช่ไหมคะคุณภูมินี่ขายอะไรให้เขาคะ
ครับสวัสดีครับ ของผมเนี่ยสร้าง ทำเป็นแผ่นคอนกรีต slab สำหรับ protect ท่อก๊าซอีกชั้นหนึ่งฮะหลังจากที่ฝังกลบไปแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของmarker post ที่บอกว่าด้านใต้ดินเนี่ยมีท่อก๊าซอยู่
เป็นงานก่อสร้าง
นะครับ ใช่ครับเป็นงานก่อสร้าง
วงเงินทั้งหมดที่เราเขาค้างเราอยู่
วงเงินที่ค้างอยู่เนี่ยประมาณล้านกว่าบาทครับ
ล้านกว่าบาทนะคะโอ้โหอาจารย์เจษฎาเท่าที่ฟังเนี่ยคุณพี่วราพรนี่ก็7 ล้านคุณภูมิก็นี่ก็ล้านหนึ่งนะคะมาในส่วนของทางพี่นาทีนี่ก็2 ล้าน3 คนนี่10 ล้านแล้วแล้วก็ยังมีรายเล็กรายย่อยที่ไม่ได้มาร่วมรายการทั้งหมดนะคะแต่คำตอบที่ได้รับเหมือนกันก็คือยังไม่มีเงิน
ครับยังไม่มีแผนการจ่ายเงินฮะ
ยังไม่มีแผนการจ่ายเงินนะคะกรณีนี้นะคะอาจารย์เจตเราจะมีวิธีการไหนที่จะติดตามทวงเงินได้คะเพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีทวงเงินไม่ได้เนี่ยดอกเบี้ยก็ขึ้นเหมือนกันนะคะสำหรับ
ครับ
ผู้รับจ้างหลายท่านนะคะ
ครับ คือถ้ามีการทวงถามแล้วนี่มันครบกำหนดชำระแล้วเนี่ยยังไม่ชำระเนี่ยก็คงจะต้องใช้วิธีเดียว นั่นก็คือต้องไปฟ้องร้องนะครับ
ค่ะ
เมื่อฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วเนี่ยก็ติดตามเรื่องทรัพย์สินเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง การที่เขาไปเป็นคู่สัญญากับปตท.เนี่ยนะครับโดยหลักการเนี่ยปตท.ก็อาจจะมีหลักประกัน
ค่ะ
นะครับ เอาไว้นะฮะที่ปตท.
อือฮึ
หรือการก่อสร้างงานของสร้างของปตท.เนี่ยสร้างแต่ละงวดงานที่ทางบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยเขา รับเงินค่าจ้างไปเนี่ย ทางปตท.อาจจะต้องไปดูสัญญานะครับอาจจะมีการหักเงินประกันผลงานเอาไว้
ค่ะค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินที่สามารถที่จะเอามาใช้หนี้ได้ นะครับ
ค่ะ คือกรณีนี้ต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านรวมถึงพวกเรานะที่มาร้องเรียนวันนี้ด้วยว่าทางรายการสถานีประชาชนเองก็ประสานงานเชิญทางปตท.มาร่วมในรายการด้วยนะฮะทางปตท.ก็ทำจดหมายชี้แจงมาที่บรรณาธิการของรายการเรานะคะว่าทางปตท.ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำสัญญาใดๆระหว่างบริษัทปุนลอยกับทรัพย์คือพวกเรานะคะ ทั้งนั้นนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจึงไม่สามารถที่จะแสดงความเห็นได้ในกรณีที่มาร่วมรายการวันนี้แต่ในขณะเดียวกันนะอาจารย์เจษฎาแล้วก็พวกเราทุกๆท่านเลยนะฮะทางปตท.เขาก็ชี้แจงมาว่ากรณีที่เขายกเลิกสัญญากับบริษัทปุนลอยเนี่ยนะคะสาเหตุก็คือว่าระยะหลังบริษัทปุนลอยเนี่ยทำงานล่าช้ากว่าที่กำหนดในสัญญามากนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางปตท.ก็เร่งรัดให้บริษัทปุนลอยเนี่ยเร่งแผนการดำเนินงานแต่ว่าบริษัทก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ ปตท.ก็เลยต้องขอยกเลิกสัญญา จ้างโครงการนะซึ่งมีความก้าวหน้าประมาณ 60% โดยทางบริษัทแจ้งว่ามีปัญหาสภาพคล่องทางการเงินถึงแม้ปตท.นะคะอาจารย์เจษฎาจะจ่ายเงินค่างานตามความก้าวหน้าที่บริษัทปุนลอยได้ทำเสร็จไปหมดแล้วปตท.เขาว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งทางบริษัทปุนลอยก็ยังไม่มีเงินมาดำเนินการต่อ นะคะยังไม่มีเงินมาดำเนินการต่อซึ่งปตท.ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินเกินกว่า งานเสร็จได้เขาว่าอย่างนั้นนะคะก็คือไม่สามารถจ่ายเงินล่วงหน้านะอาจารย์เจษฎานะคะซึ่งในส่วนของสภาพคล่องของบริษัทปุนลอยเนี่ยเขาบอกว่ามีการเรียกร้องจากผู้รับเหมาเช่าช่วงก็คือพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะคะกับทางบริษัทปุนลอยให้จ่ายเงินค่างวดงานอยู่เสมอรวมทั้งมีการนัดหยุดงาน ของพนักงานบริษัทปุนลอยด้วยจริงไหมคะ
จริงครับ
อ๋อมีการนัดหยุดงานของบริษัทปุนลอยเองด้วยฉะนั้นปตท.ก็เลยเรียกร้องให้บริษัทแม่ที่ประเทศอินเดียของปุนลอยเนี่ยเข้ามาร่วมรับผิดชอบแต่ทางบริษัทแม่ของปุนลอยก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรนี่เป็นบริษัทของต่างชาติ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่มาทำในประเทศไทยแล้วก็ประเด็นนี้ที่หลายท่านสงสัยมานะอย่างที่อาจารย์เจษฎาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมคะกรณีที่ว่าทางปุนลอยมีหลักประกันกรณีดำเนินการไม่แล้วเสร็จและกรณีทำผิดสัญญากับผู้รับเหมารายย่อยไหมอันนี้คือที่ทางรายการถามไปด้วยนะฮะก็คือปตท.ก็ชี้แจงว่าคือปตท.มีการระบุเงื่อนไขหลักประกันตามสัญญาจ้างเฉพาะกรณีผู้รับเหมา คือปุนลอยกับปตท.เท่านั้นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะมีแค่เขากับทางปุนลอยแต่ไม่รวมถึงการทำสัญญาใดๆของปุนลอยกับบริษัทที่รับเหมาเช่าช่วงต่อนะคะฉะนั้นการทำสัญญาใดๆระหว่างปุนลอยผู้กับผู้รับเหมารายย่อยหรือว่าผู้รับเหมาเช่าช่วงเป็นการตกลงกันเองอะค่ะอาจารย์เจษฎา
ครับ
ปตท.ไม่ได้มีส่วนร่วมแต่อย่างใด
ครับหลักประกันนั้นเนี่ยทางบริษัทผู้รับเหมา ชั้นต้นเนี่ยเขาก็ได้ให้ไว้กับทางปตท.นะครับทีนี้หลักประกันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเขาไม่มีภาระหนี้อะไรกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลักประกันนั้นมันจะต้องกลับไปสู่บริษัทผู้รับเหมาชั้นต้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเน่ยเวลาที่เราได้คำพิพากษามาแล้วเนี่ยเราไปยึดอายัดในส่วนนั้น
ค่ะ
นะครับ
คือว่าถ้าเกิดมีเงินที่ทางบริษัทปุนลอยเขาให้ไว้กับปตท.
ครับ
เรามีสิทธิ์แต่ต้องเป็นเรื่องของศาลสั่ง
ครับ ครับตั้งใช้อำนาจศาลครับ
ก่อน โอ้โหแล้วคดีอย่างนี้ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์กว่าจะถึงขั้นตอนที่อาจารย์ว่าค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีการสู้คดีแบบยืดยาวเนี่ยนะฮะอาจจะปีหนึ่งแต่ถ้าหากว่ามีการสู้คดีมีการอุทธรณ์ฎีกาอาจจะเป็น3 ปี
ค่ะ
อย่างต่ำนะครับ
แล้วบริษัทที่เป็นลักษณะของบริษัทแม่เป็นชาวต่างชาตินี่โอกาสที่จะ ติดตามหรือ เอาทรัพย์สินออกมาเพื่อขายเป็นเงินก็แทนนะแล้วแต่นะด้วยวิธีไหนก็ตาม
คือถ้ามีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันการติดตามยึดทรัพย์เนี่ยมันจะง่าย
เป็นไปได้ไหมอาจารย์
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินเลยเนี่ยมันมีกระบวนการในการขอยึดทรัพย์ที่ต่างประเทศแต่ตัวกระบวนการตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก
ค่ะ
อาจจะต้องขอไปทางกระทรวงการต่างประเทศให้ประสานงานแล้วก็ไปยังทางศาล ในประเทศอินเดียอีกเพราะนั้นกระบวนการจะยุ่งยากแล้วก็มีทรัพย์สินหรือไม่อย่างไรนั่นต้องไปตามกันอีกที
อ๋อ ค่ะ แล้วกรณีนี้อย่างของคุณภูมิที่เป็นแมคโครนะฮะอาจารย์เขาไม่จ่ายเงินนี้เราสามารถเข้าไปขอแมคโครเราออกมาได้ไหมฮะ
แมคโครทรัพย์สินที่ซื้อถ้าเขาซื้อไปเนี่ยกรรมสิทธิ์เนี่ย
เขาเช่า
ถ้าเช่าซื้อเนี่ยเรายังพอเข้าไปเอาได้เพราะกรรมสิทธิ์ของเรายังเป็นของเราอยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์มันโอนไปแล้วเนี่ยการจะเข้าไปเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ ค่ะถ้าฟังอย่างที่อาจารย์เจษฎาแนะนำแล้วพวกเรามีข้อสงสัยไหมคะหรือว่าข้อเสนออย่างไรไหมคะอย่างพี่วราพรก่อนเลยเพราะว่าหนักกว่าเขานะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็คือ ในที่เราได้คุยกันนะคะจากหลายๆท่านที่มาในวันนี้ค่ะก็คือหนึ่งก็คืออยากให้จะ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่ จะยึดพวกพาสปอร์ตวีซ่าเขาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเรานะคะถ้าสมมติว่าเขายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินทั้งหมดแล้วหมายถึงขายหรือว่าโยกย้ายอะไรก็ต่างๆนะแล้วเขาก็คือจะกลับประเทศเขาไป เราก็คือจะไม่ได้อะไร
อืม
ในตัวนั้นเลยก็อย่างมีตัวอย่างอยู่เคยมีเหมือนกันในลักษณะนี้ค่ะก็ไม่สามารถที่ จะเรียกร้องอะไรได้เลยเพราะเป็นบริษัทต่างชาติ
ทำได้ไหมคะอาจารย์
ในข้อนี้ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของการกระทำผิดทางอาญานะครับมีการฉ้อโกงนะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการอันนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการทางด้านคดีอาญา
เรียนถาม
พอเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ย ก็ มีทางที่จะไป ตัวจับตัวไว้รอตัวไว้เนี่ยนะครับยึดพาสปอร์ตอะไรไว้แต่เนื่องจากคดีนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของคดีแพ่ง นะครับนั่นคือการซื้อทรัพย์สินการซื้อสินค้ากันแล้วก็ไม่สามารถชำระเงินให้เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการผิดสัญญาเฉยๆเป็นทางแพ่งไปโอกาสที่จะไป ยึดพาสปอร์ตไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยคงจะค่อนข้างจะยาก
และในกรณีที่กลัวเขาเอาทรัพย์สินของเราไปขายแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินแล้วโอนเงินไปที่อื่นอันนี้
ถ้าอย่างนั้นเป็น ทรัพย์สินถ้านั้นทรัพย์สินของเขาเนี่ยถ้าเขาซื้อจากเราไปแล้ว
ใช่ค่ะ
คำว่ากรรมสิทธิ์ตรงนี้มันโอน
แต่เงินเขายังไม่จ่ายนะคะอาจารย์
ครับ มันจะต้องมีเงื่อนไขนะฮะเวลาซื้อขายว่ากรรมสิทธิ์จะโอนต่อเมื่อจ่ายเงินครบปกติเวลาเราซื้อเนี่ยซื้อของกันเนี่ยซื้อของจากร้านค้าเนี่ย
ค่ะ
ซื้อไปเสร็จแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์มันจะโอนไปทันที เราไม่ได้บอกว่าจะโอนต่อเมื่อ กรรมสิทธิ์มันจะโอนไปที่เขาต่อเมื่อเขาจ่ายเงินครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าทีหลังในใบเสร็จเราต้องเขียนหมายเหตุนะคะว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินหรือในของเหล่านั้นจะเป็นของคุณได้ต่อเมื่อคุณชำระเงินเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้มันก็ค่อนข้างจะยากเพราะว่าทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของไปเอาไปใช้แล้วมันสิ้นเปลืองหรือสูญหายไปมันก็ค่อนข้างจะยากถ้าจะไปเอาคืนมา
มันใช้เลย ค่ะแล้วทางคุณณัฐีคุณคฑาวุฒิอยากเสนออะไรบ้างไหมกับกรณีนี้
คือ อยากให้หน่วยงานใดก็ได้ครับเขาลงมาช่วยดูแลตรงนี้หน่อยครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้รับเหมาที่เสียหายไม่ได้มีแค่เท่าที่เห็นนี้ มากกว่า20บริษัท น่าจะเกิน500ล้าน ทั้งหมด
เหรอคะ
ครับผม
แต่ก็เป็นไปได้นะอาจารย์ถ้าวงเงินก่อสร้างต้อง 3,800 ล้านนี่โอกาสที่บริษัทที่ไปเกี่ยวข้องมันก็ต้องมีวงเงินสูงตามไปด้วยนะคะคือเรื่องนี้ทางรายการเองก็ถามไปที่ปตท.เหมือนกันนะคะว่าทางปตท.จะมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้รับเหมารายย่อยอย่างไรเพราะว่าสาเหตุที่ผู้รับเหมารายย่อยกล้าลงทุนด้วยก็เพราะว่าทางบริษัทปุนลอยอ้างว่าเขาได้งานจากปตท.
ครับผม
นะพวกเราก็มั่นใจกันพอได้ยินคำว่าปตท.นะคะซึ่งจะคัดเลือกผู้รับเหมาที่มีคุณภาพสูงนะคะกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมคะของปตท.ก็ได้ให้คำตอบมานะคะว่าสำหรับผู้รับเหมาเช่าช่วงที่ไม่ได้รับเงินค่าจ้างตามสัญญาของบริษัทปุนลอยนั้นปตท.มีความเข้าใจและเห็นใจในปัญหาของผู้รับเหมาเช่าช่วงทุกท่านแต่ปตท.ไม่สามารถดำเนินการใดๆในประเด็นนี้ได้เนื่องจากเงื่อนไขของคู่สัญญาที่ เป็นเงื่อนไขของคู่สัญญาที่ปตท.ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตามหลักกฎหมายนะคะบริษัททั้งสองมีสัญญาต่อกันก็น่าจะเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายกับบริษัทปุนลอยโดยตรงซึ่งทางปตท.ก็อยู่ระหว่างดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทปุนลอยด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามผู้ผลิตช่วงหรือผู้รับเหมาเช่าช่วงที่มีสัญญากับปุนลอยเดิมนะฮะทางปตท.ยินดีให้การช่วยเหลือก็คือแจ้งชื่อของเราเนี่ยให้กับผู้รับเหมารายใหม่ ให้เขาไปพิจารณาว่าจะได้ว่าจ้างเราทำต่อว่าอย่างนั้นเถอะนะคะจ้างงานต่อเนื่องแต่ปตท.ไม่มีสิทธิ์ไปดำเนินการบังคับ ให้บริษัทใหม่เนี่ย มาจ้างพวกเราต่อซึ่งปัจจุบันนี้บริษัทใหม่ก็คือบริษัทแมคคอนเนล นะแมคคอนเนลโดเวลคอนสตรัคเตอร์เป็นผู้ก่อสร้างโดยมีระยะเวลาสัญญา1ปีนับตั้งแต่กรกฎาคม57ก็คือเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะพวกเราจนถึงปี58เพื่อที่จะเร่งรัดให้เสร็จตาม มาตรการ นี่คือสิ่งที่ปตท.เขาบอกกล่าวเรามา
ครับ
ได้รับการติดต่อจากบริษัท แมคคอนเนลบ้างหรือยังคะ
เรามีเข้าไปติดต่อด้วยครับ
แล้วดูท่าทางเขาจะจ้างเราต่อได้บ้างไหมคะ
กับที่แมคคอน ก็มีโอกาสที่จะจ้างแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคาของแต่ละเจ้าที่จะเข้าไป bid กันใหม่ครับ
ก็ต้องไปแข่งกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ต้องไปแข่งกันใหม่
แต่พวกเรามาที่ติดลบนะเพราะเรามีหนี้สินเก่ามา
ถูกต้องครับรวมถึงวัตถุดิบ จากโปรเจกต์เดิมกับบริษัทปุนลอยเนี่ยซึ่งเราก็มีอยู่แล้วที่สั่งมาเพื่อจะ support ให้ทางปุนลอย
ใช่เพราะเราต้องสั่งของมารอไว้สำหรับบางประเภทอะนะฮะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราไม่ได้งานต่อเราก็ต้องไปวิ่งหางานที่มีลักษณะเดียวกันเพื่อใช้ของเหล่านี้
มันก็คืองานปตท.อย่างเดียวครับ
ฉะนั้น
งานปตท.
เอางานปตท.อย่างเดียวเลยเหรอคะ
อย่างเดียว
ใช่ครับ
อาจารย์คะ มีวิธีการเสนอแนะยังไงบ้างไหมคะรู้สึกเราจะไม่ค่อยมีสิทธิ์ในการ เลือกนะคะมีแต่เขามีสิทธิ์เลือกเรานะคะอย่างนี้
ถูกต้องครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยากกันนะครับ ถ้า เนื้องานมันเหลืออยู่ไม่มากเนี่ยมันยังพอจะคุยกับปตท.นะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยดูท่าทางเนี่ยคงจะยากมาก
ฉะนั้นอาจจะต้องบอกขอเมตตานะขอความเมตตาพูดแบบคนไทยเราง่ายๆนะว่าปตท.เองก็ช่วยดูแลบริษัทคนไทยด้วยกันหน่อยละกันนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันด้านข้อกฎหมายก็เป็นเรื่องของคดีแพ่งเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
คดีแพ่งใช้เวลาประมาณ1 ปีและเป็นบริษัทข้ามชาติด้วยอาจารย์ โอกาสเนี่ยเท่าที่อาจารย์เคยเห็นคดีความทำนองนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เงินคืนบ้างไหมอาจารย์
อยู่ที่ว่าสามารถคว้าเงินที่เป็นหลักประกัน ได้หรือเปล่าถ้าคว้าเงินได้มันก็มีโอกาสที่จะได้เงินมา
หลักประกันกับปตท.เหรอคะ
ครับผม
ปกติงานถ้าเกิด 3,800 ล้านถามอาจารย์เป็นความรู้นะดิฉันไม่แน่ใจถ้าเป็นราชการนี่เขาจะ
ครับผม
5% เนาะค่ะ 5% ของเงินว่าจ้างถ้า100 ล้านก็คือค้างไว้5 ล้านบาทที่จะต้องเอาเงินไปค้ำแต่ถ้าเป็นของเอกชนไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะอาจารย์
ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับการต่อรองนะครับของคู่สัญญานะครับว่าเขาจะมีอำนาจต่อรองมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เงินหลักประกันถ้ามีการผิดสัญญาแล้วเขายอมให้ปรับยอมให้ริบเงินหลักประกันตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมาใช้ได้หรือเงินประกันผลงาน ถ้ามีการหักเอาไว้ปกติเนี่ยโดยปกติเวลาจ่ายค่างวดเนี่ยเขาจะหักเอาไว้เป็นเพื่อประกันผลงานว่าถ้าเกิดงานที่สร้างมาแล้วไม่เรียบร้อยเนี่ย
อ่าใช่
ก็จะต้องเอาเงินจำนวนนี้มาสร้าง นะครับ
แล้วถ้าเงินมันไม่พอล่ะคะอาจารย์อันนี้ดิฉันคิดคร่าวๆนะ 5% ของ 3,800 ล้านนะพวกเราก็จะอยู่ที่ประมาณ160 ล้านแต่ถ้าเกิดฟังอย่างทางคุณณัฐีว่า รวมๆกันอาจจะถึง500 ล้านแล้วส่วนที่ไม่พอล่ะคะอาจารย์
ก็ทางบริษัทผู้ รับจ้างช่วงชั้นต้นเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบหมดอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราจะไปตามทรัพย์สินเขาได้หรือเปล่ามันก็เหมือนกับคดีทั่วๆไป เวลาเราชนะคดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปตามยึดทรัพย์เจ้าหนี้ ถ้าลูกหนี้เขามีทรัพย์สินพอเพียงพอให้ แบ่งเฉลี่ยกับเจ้าหนี้ทุกรายมันก็ไม่มีปัญหาทุกคนก็จะได้หมด
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า
ถ้าปุลอยเงินไม่พออย่างนี้
ลูกหนี้มีไม่พอ นะฮะนั่นก็คือก็มาเฉลี่ยกันตามส่วน ใครคว้าก่อนได้ก่อนนะครับถ้าไม่งั้นก็ฟ้องเป็นคดีล้มละลายไปเลยให้บริษัทนี้เป็นบริษัทล้มละลายไป
ไม่สามารถมาทำธุรกิจในประเทศไทยได้อีก
ครับผม ครับผมกระบวนการในการฟ้องล้มละลายเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการติดตามล่า ทรัพย์สินทั้งหมด นะฮะ
ค่ะ
เอากลับเข้ามาสู่กระบวนการพอเวลายื่นไปเนี่ยสมมุติว่าหนังสือค้ำประกันที่เขาไปวางไว้กับปตท.เนี่ยเขาใช้หลักทรัพย์อะไร เป็นตัวค้ำประกันกับธนาคารนะฮะมันก็จะโผล่ออกมานะฮะว่ามีหลักทรัพย์อะไรสมมุติว่าถ้าเป็นที่ดินสมมุตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะไปยึดที่ดินแปลงนั้นเอามาใช้หนี้ได้
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ถ้าเกิดกลุ่มผู้เสียหายร้องขอไปที่ปตท.เพื่อให้ช่วยบอกว่าเขามีเงินค้ำประกันเท่าไหร่มีหลักทรัพย์เป็นอะไรเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่อาจารย์
ผมคิดว่าปตท.เองเนี่ยน่าจะคำนึงถึงการช่วยเหลือผู้รับเหมารายย่อยซึ่งเป็นคนไทย นะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายจากบริษัทต่างประเทศที่เข้ามาทำความเสียหายให้เพราะฉะนั้นโดยหลักการปตท.น่าจะคำนึงถึงความเสียหายของรายย่อยมากกว่า
ใช่ ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าถ้าโดยคำแนะนำก็คือพวกเราควรจะรวมกลุ่มกันและทำหนังสือถึงปตท.ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ขอทราบเรื่องของเงินค้ำประกันกับหลักทรัพย์ที่ปุนลอยวางไว้กับปตท.เพื่อที่จะเป็นแนวทางเผื่อให้ทางทนายความใช้ดำเนินคดีกับปุนลอยต่อไป ดีไหมคะ นี่น่าจะทำให้การทำงานในเรื่องของคดีความเป็นรูปธรรมขึ้นเชื่อว่าตอนนี้ทางคณะผู้บริหารของทางปตท.เองก็คงชมรายการอยู่นะถ้าเป็นไปได้ตรงนี้ก็ขอความกรุณาช่วยผู้ประกอบการด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันของปุนลอย นะบอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนี่ใช้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนี่เดือดร้อนกันหลายคนนะคะก็คงจะต้องเร่งดำเนินการให้มีผ่อนออกมาบ้างก็ยังดีนะคะดิฉันว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีการฟ้องล้มละลายอย่างที่อาจารย์เจษฎาว่านี่ไม่สามารถทำธุรกิจประเทศไทยได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผมอีกทางหนึ่งก็อาจจะลองประสานดูกับทางด้านกระทรวงการต่างประเทศกับทูตของประเทศนี้นะครับ
อ๋อทูตประเทศอินเดีย
แล้วดูซิว่ามีแรงกดดันมีทางกดดันทางอ้อมที่จะไปทางถึงบริษัทที่ในประเทศเขาได้ไหมเพราะเนื่องจากว่าถ้าบริษัทของเขาเองเนี่ยมาสร้างความเสียหายจากต่างประเทศเนี่ยต่อไปเครดิตของประเทศก็ย่อม ลดลงไปด้วยในตัวเพราะนั้นลองดูซิว่ามีทางช่องทางไหมอันนี้เป็นไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะครับเป็นกระบวนการ
เป็นวิธีการ
ครับผม
ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยววันหลังมีบริษัทจากอินเดียมาพวกเราจะพลอยกลัวซะก่อนนะฮะแต่บริษัทดีๆเขาก็มีเยอะนะคะแต่ยกเว้นบริษัทนี้ที่มีปัญหาเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการสถานีประชาชนจะติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นก็อยากจะให้พี่ๆไปดำเนินการที่อาจารย์เจษฎาแนะนำนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงก็ปรึกษากันได้จะไปปรึกษาสภาทนายความก็ได้นะคะเพราะบางทีเราไม่ได้รู้ข้อกฎหมายเยอะตรงนี้น่าช่วยกันได้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็จะมาติดตามค่ะเป็นครั้งที่3แล้วนะคะสำหรับโครงการชำนาญโปรเจกต์นะโครงการที่เรียกได้ว่าจะช่วยกันนะปลดหนี้ให้กับสมาชิกเพียงสมัครเป็นสมาชิก550 บาทเท่านั้นโอนหนี้สินทุกอย่างที่ท่านมีกับธกส.กับที่นั่นที่นี่มารวมกันนะคะแล้วเดี๋ยวชำนาญโปรเจกต์จะเอาเงินไปจ่ายแทนแล้วท่านค่อยมาผ่อนกับชำนาญโปรเจกต์แบบไม่มีดอกเบี้ยดิฉันพูดนี่ไม่ได้โฆษณานะคะแต่เป็นคำพูดของคนที่เป็นเจ้าของโครงการซึ่งกรณีนี้ถามว่าเอาเงินมาจากไหนนะคะทางเจ้าของโครงการบอกมีเงินมาจากต่างประเทศให้เปล่านะคะว่าอยากมาช่วยเหลือคนไทยแต่ตอนนี้เงินยังไม่โอนมาเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าอย่างนั้นช่วงหน้าค่ะเรามาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันในสถานีประชาชนค่ะ
ปรากฏการณ์ที่จะทำให้คุณรู้เห็นในสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ